ในวันที่ติดเครื่องมือหมอทำอะไรบ้าง ก่อนที่คนไข้จะเข้ามาถึงที่ห้องเนี่ยหมอก็ต้องเปิดตัวซอฟต์แวร์ที่ว่าหมอวางแผนการรักษาให้กับคนไข้ก่อนนะครับ เพื่อที่เช็คดูเลยว่าวันนี้หมอจะต้องมีทำอะไรบ้าง โอเค วันนี้ก็ติดเครื่องมือจัดฟันใส Invisalign นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเลยเนี่ยหมอก็จะต้องใส่ตัวนี้ก่อนที่เราเรียกว่า OptaGate นะครับ เป็นตัวที่ทำให้หมอเห็นช่องปากได้ชัดขึ้น แล้วจะช่วยป้องกันน้ำลายไม่ให้เข้ามาชนฟันระหว่างที่ติดเครื่องมือด้วยนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือต้องลองตัวชิ้นงานก่อนนะครับว่าที่เราผลิตมาจากอเมริกาเนี้ยคือใส่ลงไหม Okay, let me try placing this in first. ถ้าใส่ลงก็คือเป็นหมอก็คือจะทำต่อละในการที่จะเตรียมผิวฟันสำหรับการติดตัวปุ่มจัดฟันนะครับจะลองฟันล่างนะครับ โอเค ทุกอย่างอยู่ดูโอเคเลย ในการติดปุ่มจัดฟันหมอก็จะมีการติดตาม การวางแผนที่ว่าอยู่ในระบบด้วยนะครับ ที่ว่าเห็นในหน้าจอคอมเมื่อกี้เลย โอเคทีนี้ขั้นตอนที่หนึ่งหมอจะต้องขัดฟันก่อนนะครับ เหมือนที่เราไปขูดหินปูนทั่วไปหมอก็จะมีการขัดฟันทางด้านผิวด้านหน้าของฟัน ในตำแหน่งที่จะติดตัว attachment เข้าไปนะครับ ถ้าไม่ขัดฟันแล้วก็มีเศษหรือว่ามีคราบที่ติดอยู่บนผิวฟัน ก็จะทำให้มีปัญหาตามมาได้ อาจจะทำให้ตัวปุ่มเนี้ยยึดติดกับฟันได้แบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อาจจะทำให้เกิดฟันผุได้ด้วยเหมือนกัน ทีนี้ขั้นตอนที่หนึ่งหมอก็ต้องใส่ผ้ากอซเข้าไปก่อนนะครับ เวลาเราติดตัวปุ่มจัดฟันเนี้ยหมอจะเริ่มติดจากด้านขวาบนไล่มาขวาล่าง ค่อยไปซ้ายล่าง แล้วก็มาที่ซ้ายบนนะครับ เราจะทำเป็นสี่ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนที่หนึ่งคือเป่าฟันให้แห้งก่อน หลังจากที่เป่าฟันแห้งแล้ว หมอจะฉีดสารตัวนี้ที่เราเรียกว่า etching gel นะครับ เป็นสารที่ว่าเราใช้ในงานอุดฟัน งานครอบฟัน แล้วการติดปุ่มจัดฟันด้วยเหมือนกัน เวลาเราใส่สาร etching ตรงนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็คือจะเปิดผิวฟันทำให้ตัว attachment ยึดติดกับผิวฟันได้ดีขึ้นนะครับ ใครที่เคยใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วจะรู้สึกว่ามันเปรี้ยวมากๆเลย สารตัวนี้ก็จะต้องสัมผัสกับผิวฟันประมาณ สิบห้า วินาทีนะครับ เวลาฉีดน้ำล้างน้ำก็จะเปรี้ยวนิดนึงนะ ทีนี้จะรู้ได้ไงว่าสาร ที่ฉีดเข้าไปเนี้ย เปิดผิวฟันพอหรือยังนะครับ เวลาหมอล้างน้ำเวลาหมอเป่าแห้งเนี้ย ถ้าซูมที่ฟันเนี้ยจะเห็นว่าซี่ฟันเนี้ยมันเป็นสีขาวขุ่นเลย มันจะเป็นขาวๆขุ่นๆแบบนี้ ต่อมานะครับหมอก็คือจะทาสารที่เราเรียกว่าเป็นสาร bonding บนผิวฟันนะครับ สารตัวนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นสะพานที่จะเชื่อมระหว่างฟันกับตัว attachment ที่ว่าหมอจะใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็ต้องฉายแสงนะครับ ทีนี้เวลาจะติดตัวปุ่มเข้าไปบนฟันเนี้ยหมอก็คือต้องใส่ตัววัสดุอุดฟันหรือที่เราเรียกว่า composite resin เข้าไปใน template หรือว่าแม่แบบแบบนี้เลย ก็ถึงเวลาที่จะต้องใส่ตัวปุ่มเข้าไปบนฟันแล้วนะครับ เจ้าเครื่องมือทำให้ปุ่มแนบกับผิวฟันมากที่สุด หลังจากนั้นก็จะฉายแสงนะครับ I'm gonna be pressing it a bit, okay? ร้อยหมอก็ต้องค่อยๆแกะตัวแม่แบบออกจากผิวฟันนะครับ เวลาแกะเสร็จแล้วหมอก็ต้องเช็คความแนบของตัว attachment กับผิวฟันนะครับ แล้วก็ฉายแสงเพิ่มเติม ทีนี้เวลาติดเสร็จปุ๊บหมอก็ต้องเคลียร์วัสดุส่วนเกินออกจากผิวฟันด้วย